เดียวครับ
ออกมาแล้ว
แล้วท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชครับร่องน้ำแดงครับโดยที่ว่าสิงห์ลายจากจังหวัดสมุทรสาครในนามว่าอัครนาวาล่องน้ำน้ำเงินครับโดยที่ว่าเทพนรสิงห์ไปสิงห์ลายจากสาวสระบุรีอยู่ร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินจะเปิดภายไล่บนไล่มีไล่ขยี้ตาคนตาเปิดตาคนตาไปดูที่ว่าใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปว่าแล้วร่องน้ำแดงดูที่ว่าอัครนาวาดูที่ว่าเที่ยวนี้ไอ้หนุ่มผมแดงเสื้อดำใจจะดำเป็นเสื้อหรือไม่ไหนเมื่อลองน้ำน้ำเงินเทพนรสิงห์เป็นไปอยู่ยืนดูว่าดูที่ว่าสิงห์ลายจากสาวสระบุรีเริ่มเปิดในภายไปบนไล่มีไล่ขยี้ไล่ก่อนขอดูด้วยก่อนได้แซงได้ไม่ได้ไหนเมื่อลองน้ำเนี่ยอัครนาวาผู้การวสันต์บอกว่าเที่ยวนี้สั่งลุยแล้ว
เอาละครับเป็นการพบกันระหว่างสุดยอดเรือยาวครับคู่นี้เคยเจอมาเทียบเบอร์เสาให้คนตะคนเทพนรสิงห์88นั้นช้ำครับชอบช้ำแล้วก็พอว่าไปตามมาเข้าชิงรถประกอบอัคราลำนุนไปแชมป์ที่เบอร์เสาให้แต่พบกันสนามนี้ไม่ธรรมดาเมื่อปีที่แล้วเทพนรสิงห์ไปลงแชมป์ปีนั้นคือประดูทองแต่ปีนี้กลับคู่ครับกลายเป็นอัครนาวาแต่เป็นกองทัพเหมือนกันเป็นกองทัพบกค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินจังหวัดสมุทรสาครไล่ตามเทพนรสิงห์มาเทพนรสิงห์เทพนรสิงห์เทพนรสิงห์หนีตกคอเลยจะหนีตกคอด้วยเมื่ออัคราไล่ทุบไปแล้วไล่ทุบไปแล้วว่ายังไงว่ายังไงเตรียมเปิดได้จะดีไหมเพราะตอนนี้เทพนรสิงห์เทพนรสิงห์ยังหนีไม่ตกคอยังหนีไม่ตกคอ
เอาเลย
แล้วเทพนรสิงห์88เดินน้ำไรจาก
เอา
เลยข้อ
ไปได้ไหม
นรสิงห์88ดีอัครนาวาบอกว่าดีได้ดีไป88ดี88นี้อัครขอสู้แล้วก็สู้แล้วใครอยากเป็นโมเมนต์ใครเป็นผู้ว่านายพลดูหมดคอนเลย
อะไรบนอะไรมีอะไรขยี้อะไรก่อนขอได้ไหม88อัครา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  ใช่ไปแล้ว ครับขอเสียงตบมือ